สวัสดีค่ะ นานๆเข้ากรุงเทพทีใช่ไหม เราก็ต้องมากินก๋วยเตี๋ยวเรืออนุสาวรีย์ชัยที่มันเป็น original อยู่คู่ประเทศไทยและอนุสาวรีย์ชัยมาอย่างยาวนานหลายสิบปีนะคะ ก็คือ นี่เลยก๋วยเตี๋ยวเรือพระนครนะ ซึ่งขายมาตั้งแต่ชามละ3บาท5บาทนะ หลายสิบปีแล้ว แล้วเราก็อุดหนุนมาตั้งแต่ตอนยังเป็นละอ่อนน้อยนะ เข้ากรุงเทพใหม่ๆ ก็ได้มาฝากท้องที่นี่ ตอนนี้ก็เป็นชามละ16บาทแล้วนะคะ ก็ขึ้นตามอัตราเงินเฟ้อแหละ ตอนนี้ปี 2565 ใช่ไหม เดี๋ยวให้ดูหน้าตากันนิดนึง ค่ะนี่คือร้านก๋วยเตี๋ยวเรือพระนครสาขาดั้งเดิมนะคะ ก็เป็นสาขาอนุสาวรีย์ชัยตอนนี้ก็ ติดแอร์เรียบร้อยแล้วก็ ก๋วยเตี๋ยวชามน้อยๆนะ มีทั้งน้ำตกเส้นเล็กน้ำตกหมูน้ำตกเนื้อ และ อันนี้ก็เป็นเย็นตาโฟเนาะแล้วก็มีเส้นเล็ก ยำแห้ง อันนี้ไม่ใช่ยำนะน้ำ และที่ชอบมากที่สุดก็คือกากหมู กากหมูเจียว original นะคะ แล้วก็มาพร้อมของหวานก็คือขนมถ้วยนะ ซึ่งเอาไว้ดับคาวนั่นเอง นี่ก็เป็น เรียกว่าเป็นกิมมิคของร้านนั่นเองนะ ถ้าใครมาอนุสาวรีย์ชัยนะทุกคนต้องรู้จักร้านนี้ดี แล้วก็ แนะนำให้มากินร้านที่อยู่ตรงฝั่งที่จะไปสนามเป้าเนาะ อันนี้เป็นร้านที่แบบว่าเปิดมาเนิ่นนานแล้ว จริงๆเขาก็มีตรงพลาซ่าข้างบนด้วย แต่ว่ารู้สึกจะซื้อแฟรนไชส์ไป นะคะ วันนี้ก็พามานี่เลย มาดู original <laughs> เดี๋ยวนี้นะเขาก็มีการ packaging นะ ช้อน ตะเกียบแพ็คเป็นอย่างดี เพราะว่ารักษาความสะอาดเนาะ ช่วงตั้งแต่โควิดเนี่ยทุกอย่างก็ต้องแบบว่า มีมาตรฐานความสะอาดนะคะ ก็ถือว่าดีนะพัฒนาขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะสำหรับร้านอาหารของไทยเรานะคะ ก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยเรา ซึ่งน่าภูมิใจนะ เวลาฝรั่งหรือว่าต่างชาติ ที่มาเที่ยวยูทูบเบอร์อินฟลูเอนเซอร์ที่มาทำ คอนเทนต์เกี่ยวกับอาหารประเทศไทยเนี่ย ก็จะอวดสายตาชาวโลกได้ว่าเฮ้ยประเทศไทยเราเนี่ยมีมาตรฐาน สูงเกี่ยวกับความสะอาด เกี่ยวกับอาหารการกินนะฝากท้องที่ประเทศไทยเราได้ ขออนุญาตทานแล้วนะคะ <laughs> นะหิวแล้ว